ครับผม หลังจากที่เรา ใส่ grid line แล้วก็ตำแหน่งเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะเราก็จะเอาประตูกับหน้าต่างเนี่ยมาไว้ในแปลนของเราเนาะนะครับโอเคไปเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับไปเช็คก่อนนะครับว่าแบบเขาว่าไงบ้างอ่า เอาละนะครับ นักเรียนจะเห็นนะครับ ตอนนี้เรามีเสานะครับเราเราเรามีเสานะเสาพวกนี้นะครับนะเรามีครบละนะครับนะแนว A กับ B เราครบแล้วเราก็จำนะครับว่าเดี๋ยวเราจะเอาตำแหน่งประตูสองเนี่ยนะครับมาใส่นะครับปสองเนี่ยมาใส่ อ๋อปหนึ่งอยู่ในห้องนอนเนาะปหนึ่งนะครับปหนึ่งติดกับเอ่ออะไรเนี่ย ติดกับเสาต้นนี้นะครับปหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อปสี่นี่เป็นประตูห้องน้ำแล้วก็ปสามระเบียงนะโอเคเดี๋ยวเราใส่ประตูก่อนนะครับเอาปสองก่อนเลยนะครับประตูใหญ่หน้าบ้าน ไปนะครับ โอเคไหนดูปสองแล้วดิอ่าเห็นความแตกต่างละนะครับ ความแตกต่างคืออะไรครับกลับไปดูอีกทีนี้นะครับปสองเนี่ยนะครับตามแบบเนี่ยนะครับอตอนที่ครูทำในคลิปแรกๆคลิปแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูละเอียดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับปสองเนี่ยนะครับลักษณะบานเปิดเนี่ยเขาเปิดหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับนักเรียนเห็นลักษณะตรงนี้ไหมครับรัศมีวงเปิดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับนะอย่างปหนึ่งเนี่ยคือเปิดแค่เก้าสิบนะครับเดี๋ยวครูจะแก้เจ้าปสองเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะโอเคกลับมาที่ AutoCAD นะครับนะ วิธีการนะครับก็เช็คดูนะครับอ่าตอนนี้มันเป็นก้อนเดียวกันถูกไหมครับนะครูกด X ครับ X Enter คำสั่ง Explode นะครับแล้วก็เลือกตัวที่ครูต้องการจะแตกนะครับปุ๊บแบบนี้คลิกไปแล้วก็อะไรครับพอคลิกไปแล้วมันเป็นเส้นประแบบนี้แล้วต้องพอใจแล้วก็ Enter นะครับตอนนี้มันแตกแล้วเห็นไหมครับจากที่เป็นก้อนนะครับแตกแล้วคราวนี้ทำไงต่อครับ เข้าคำสั่ง rotate เลยครับ R O Enter นะครับเลือกวัตถุตัวนี้ครับ นะเพื่อที่จะหมุนนะครับนะกำหนดจุดหมุนที่จุดนี้ครับ อ่าเดี๋ยวครูปลด เอฟ สาม นะครับ โทษปลด เอฟ เก้า นะครับปึ๊บตรงนี้นะครับครูจะต้องเลือกอย่างนี้ครับ ใช้คำสั่ง rotate แล้วใช้ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับนะแล้วก็ คลิกจุดที่หนึ่งที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาคลิกจุดที่สองที่ตรงนี้นะครับเพื่อหมุนเจ้าบานตัวนี้ให้ออกมาในทิศทางส่วนโค้งสีแดงตรงนี้โอเคทำเลยดีกว่านะครับ R O Enter นะครับเลือกวัตถุนะครับกำหนดจุดหมุนนะครับคือจุดที่คุยกันไว้คือคือตรงนี้นะครับนะชิปค้างที่คีย์บอร์ดเมาส์ขวา ชิปค้างที่คีย์บอร์ดเมาส์ขวานะครับแล้วก็เลือก end point ก็คือจุดนี้นะครับพอเลือก end point ไปแล้วเนี่ย เอาใหม่นะครับ rotate R O enter เลือกวัตถุนะครับ Shift ค้างที่คีย์บอร์ดเมาส์ขวาหนึ่งทีคลิกที่ end point นะครับตัวนี้เห็นไหมครับพอพอเลือกมาแล้วเนี่ยติดมาแล้วเนี่ยนะครับนักเรียนจะเห็นมันจะหมุนละเห็นไหมครับมันจะหมุนนะครับอ่าเราต้องการท่านี้ถูกไหมครับ แต่บังเอิญไอ้ตรงที่เราต้องการเนี่ยมันเข้าแกนได้พอดีก็กด เอฟ แปด ครับปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันจะล็อกที่แกนแบบนี้ปั้งเรียบร้อยนะครับนะแล้วเราก็ใช้คำสั่ง extend ต่อเลยครับ ex enter เลือกเป้าก็คือตัวบานประตูเลือกวัตถุที่วิ่งมาชนก็คือรัศมีวงเปิดมันก็จะวิ่งมาชนเราแบบนี้นะครับนะเช่นเดียวกันนะครับฝั่งนี้นะครับทำไงลบทิ้งเลยครับ erase นะครับ e enter เลือกแบบนี้เลยครับแล้วก็คำสั่ง mirror m i enter นะครับเลือกชุดนี้นะครับนะตัวบานและรัศมีวงเปิดแล้วมาจับ end point นะครับ shift ค้างที่คีย์บอร์ดเมาส์ขวาหนึ่งทีคลิกที่ end point นะครับปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ตั้งขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็คลิกนะครับแล้วก็ตอบ no n enter จบแล้วนะครับนี่คือจบแล้วนะครับประตูนะครับประตูได้แล้วนะครับนะแล้วทำไงครับ ทำยังไงครับ ทำต่อก็คือ เข้าคำสั่งอ่าก็คือผมจะคัดมันนะผมจะคัดมันแล้วก็ทำให้มันเป็นบล็อกเนาะแต่พอเราเรารู้ละถ้าเราอยู่ในอาชีสิบสี่แบบนี้เราทำไม่ได้นะครับก็ต้องสลับเมนูออกไป M E N U เมนูนะครับแล้วก็เลือก cut back นะครับนะ ดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็คลิกตัวที่เราจะทำเป็นบล็อกก็คือตัวนี้ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วเราก็ cut แบบนี้แล้วเราก็เข้าอะไรครับ edit แล้วก็ paste as block อ่า ครูลืมไปขอโทษนะครับกด escape ทิ้งไปก่อน paste as block เนี่ยควรจะมาที่อะไรก่อน layer แล้วก็ไปเลือกที่ door นะครับแล้วก็ edit แล้วก็อะไรครับ paste as block นะครับแล้วก็อะไรครับบังคับ F อะไรด้วย เอฟ เก้า ด้วยนะครับให้มันลง snap ไว้นะครับนะเดี๋ยวค่อยมาปรับอีกทีค่อยว่ากันนะครับนะโอเค ให้มันลง snap แบบนี้หนึ่ง สอง สามครูก็คลิกเลยนะครับปึ๊บแล้วมาเช็คดูนะครับสิ่งที่ครูต้องการนะครับนะสิ่งที่ครูต้องการเลยคือ ต้องให้มุมนี้นะครับมันลง snap นะครับแต่เมื่อกี้ ที่มันลง snap คือจุดนี้ครับ จุดตัดจุดนี้ลง snap นะครับซึ่งเราไม่ใช้นะครับเดี๋ยวเราจะ move move เจ้าประตูตัวนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับนะทั้งหมดเลยเนี่ยโดยจับจุดนี้เป็นจุดหลักและให้บังคับจุดนี้ให้ลง snap วิธีการทำอย่างนี้ครับ เข้าคำสั่ง move ครับ M enter นะครับเลือกวัตถุแบบนี้นะครับ เลือกได้แล้วนะครับเพราะมันเป็นบล็อกนะครับเมาส์ขวาหนึ่งทีนะครับจับจุด end point ตรงนี้ครับเมาส์ขวาขอโทษนะครับ shift ค้างเมาส์ขวาแล้วก็เลือก end point นะครับแล้วก็ไปจับที่ end point และตรงนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับปลด เอฟ แปด นะครับให้มันอยู่บน snap แบบนี้แหละปลด เอฟ แปด ก่อนนะครับนะให้มันอยู่บน snap แล้วก็คลิก ปั้งเรียบร้อย ตอนนี้มันลง snap เรียบร้อยละนะครับ แล้วก็ค่อย move มันให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ใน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 ประตูสองเนาะนะครับ แล้วก็มาเช็คดูอ่าปสามก็ยังไม่เป็นบล็อกนะครับปหนึ่งเป็นยังปหนึ่งเป็นแล้วปสามยังไม่เป็นปสี่เป็นไหมปสี่เป็นเดี๋ยวทำปสามเป็นบล็อกก่อนวิธีการครับทำไงครับ เลือกปสามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ cut นะครับ แล้วก็ไป edit แล้วก็อะไรครับ paste as block นะครับ แล้วก็มาวางปึ๊บแบบนี้จบนะครับ เป็นบล็อกเหมือนกันนะครับ อันนี้ลง snap แน่นอนอ่ะโอเคปสอง มาดูปสองนะครับปสองตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงไหนปสองอยู่ตรงนี้ครับ กึ่งกลางเสาชุดนี้เลยนะครับ วิธีการนะครับผม copy ปสองออกมา C O enter นะครับปึ๊บเลือกมานะครับ เนื่องจากลง snap มันอยู่กึ่งกลางแน่นอนนะครับ มาปึ๊บมาเอามาไว้ก่อน ตอนนี้เราไม่รู้หรอกกึ่งกลางอยู่ตรงไหน เอามาไว้แบบมั่วๆก่อนเลยนะครับ วางแบบนี้เลยนะครับ คลิกปั้งนะครับนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับนะ ผมจะลากเส้นนะครับ นักเรียนครับ ให้นักเรียนคิดเหมือนนักเรียนเขียนแบบด้วยมือนะครับ เวลานักเรียนจะวัดกึ่งกลางวัตถุกึ่งกลางระยะใดๆสักอย่างเนี่ย นักเรียนก็ใช้สเกลวัดถูกไหมครับนะอ่าอ่าไอเดียมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือผมจะลากเส้นกึ่งกลางจากตัวนี้ สี่จุดห้า นี่ลงมาแบบนี้ นี่นะครับ มันคือกึ่งกลาง แล้วผมจะเอาเจ้าตัวนี้นะครับ กึ่งกลางเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้ โอเคป่ะ get ป่ะนะครับ โอเคนะครับนะ เข้าสั่ง polyline ครับ พี แอล enter นะครับนะ แล้วก็เลือก mid point นะครับ mid point ในระยะ สี่จุดห้า ตรงนี้นะครับ shift ค้างที่คีย์บอร์ด เมาส์ขวาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือกที่ mid point แล้วก็เอาไปสัมผัสที่กึ่งกลางระยะที่เราต้องการคลิกครับ แล้วก็ลากมันออกมาแบบนี้นะครับ พอออกมานี้นะครับ บังคับ เอฟ แปด ให้เป็น auto เข้าแกนนะครับ คลิกปุ๊บจบคำสั่งเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผม move ครับ M enter นะครับ ผมจับตรงนี้เลยครับ จับตรงนี้เลยนะครับ เพราะผมรู้ว่ามันเป็นระยะที่มันเข้า snap แน่นอนนะครับ ผมคลิกเลยครับปุ๊บแล้วปลด เอฟ แปด นะครับ เอาเจ้ากึ่งกลางนี้มาวาง เห็นไหมครับ ปั้งเรียบร้อยเข้ากึ่งกลาง แต่ว่าดูต้นแบบครับ รัศมีวงเปิดเนี่ยออกมาข้างนอก รัศมีวงเปิดเนี่ยออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับ แปลว่าอะไรครับ ผมต้องทำอะไร ผมต้อง mirror มันกลับครับ M I enter นะครับ เลือกตัวประตูประตูนะครับนะ แล้วก็มาคลิกนะครับนะ กึ่งกลางของมันแบบนี้ตามทับอ่าทับ ทับเส้นตัวนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ทับเส้นกิจนะครับ ทับเส้นตัวกึ่งกลาง แต่ว่าให้อยู่อ่าห้าเซนจากข้างล่างนะครับ คลิกแล้วก็โยกมาทางขวาอ่าบังคับ เอฟ แปด ด้วยนะครับ โยกมาทางขวา คลิกนะครับ ตอนนี้เขาถามเราแล้วว่าจะลบต้นฉบับไหม ผมต้องลบนะครับ เพราะว่าผมมีประตูบานเดียวตอบ yes ครับ y enter เราก็จะได้อะไรครับ ประตูปสองในตำแหน่งที่เราต้องการ หยิบหยิบปสองมาวางก่อน copy นะครับนะ เลือกมาเลยครับปสองกด เอฟ แปด แล้วก็มาวางนะครับ มาวางปสองไว้ก่อนนะครับ เส้นนี้เราไม่ใช้แล้วลบทิ้งครับ เรียบร้อย ต่อมาครับ ต่อมาเราวางปออะไรต่อมาดูก่อนปสามนะครับปสามอยู่ตรงนี้นะครับกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางของ สี่จุดห้า เหมือนกันแต่เป็นกึ่งกลางด้านนี้นะครับนะเอาปสามมาวางวิธีเดียวกันเลยนะครับวิธีเดียวกันเลย ครับผม เข้าคำสั่ง polyline พี แอล enter shift ค้างที่คีย์บอร์ดเมาส์ขวาหนึ่งทีเลือก mid point นะครับนะปึ๊บ แล้วก็ลากออกมาบังคับ เอฟ แปด นะครับนะแบบนี้นะครับ copy ปสามออกมาครับ ซี โอ โทษครับ ซี โอ enter เลือกวัตถุนะครับนะจับเลยครับเห็นไหมครับมันจะกึ่งกลางพอดีอยู่แล้วนะครับนะปึ๊บมาเลยครับกด เอฟ แปด เอามาวางใกล้ๆครับเอามาวางใกล้ๆวางวางแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับพอใจแล้ว enter จบนะครับแล้วก็ rotate ครับ rotate ปึ๊บ แบบนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ move ครับเวลา move เนี่ยนะครับเลือกวัตถุไปแล้วนะครับเนื่องจากมันเป็นบล็อกก็เลือกง่ายหน่อยให้เรียนจับ mid point ตรงนี้เลยนะครับ mid point ด้านนี้นะครับ mid point ด้านนี้ นะครับ shift ค้างเมาส์ขวา mid point เลือกแบบนี้ปุ๊บแล้วก็มาวางตรงนี้เลยครับ นี่ ทับแบบนี้นะครับมันจะลงแบบนี้ได้เลยนะครับแต่นะครับเจ้าตัว ตัวบานซ้อนเนี่ยตัวบานต้องอยู่อยู่อยู่ด้านขวา คือต้องอยู่อันนี้ต้องอยู่ข้างนอก นะครับต้องอยู่ข้างนอกด้านนี้วิธีแก้คือทำไงครับเราเลือกใช้คำสั่ง mirror นะครับ เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็เลือกวัตถุตัวนี้นะครับแล้วก็กำหนดจุดที่หนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็เอาเมาส์มาจุดที่สองตรงนี้แล้วก็ enter แล้วก็ตอบ y โอเคนะครับ เอ็ม ไอ enter นะครับเลือกวัตถุแบบนี้นะครับเลือกวัตถุแบบนี้นะครับเมาส์ขวานะครับแล้วผมก็เลือกนะครับตรงกึ่งกลางตรงนี้เลยนะครับคลิกนะครับนี่แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับแล้วก็คลิกแล้วก็ตอบ y แบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะกลับมาด้านหน้าละนะครับถ้านักเรียนทำแบบนี้แล้วงงเนี่ยก็ rotate แล้วก็ move เอาอีกทีก็ได้นะครับแล้วทำไงต่อครับเอาวงกลมปสามมาทำไมครับมาวางนะครับคลิกไปเลยนะครับแล้วก็มาวางมาวางใกล้ๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยปรับแต่งอะไรยังไงค่อยว่ากันอ่าลบไปนะครับลบไปเสร็จแล้วนะครับ กลับมาดูปอะไรอีกปหนึ่งนะครับปหนึ่งติดเสาง่ายมากนะครับไป copy มา ซี โอ นะครับ copy นะครับหยิบตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็มาวางใกล้ๆตำแหน่งก่อนนะครับปึ๊บ นะตำแหน่งเสานี้ใช่ไหมครับดูนะครับปหนึ่งเนี่ยนะครับที่มาเนี่ยนะครับประตูเนี่ย เปิดปิดเปิดเนี่ยนะครับรัศมีเนี่ยรัศมีวงเปิดทิศทางการเปิดเนี่ยขึ้นข้างบนนะครับแล้วไปดูของเราเกิดอะไรขึ้นของเราเนี่ยโอเค rotate ก่อน อาร์ โอ enter เลือกวัตถุ enter กำหนดจุดแล้วก็หมุนนะครับหมุนลงมานะครับอยู่ในแกนปุ๊บ ไอตัวเนี้ยของเรามันทำไมครับ รัศมีวงเปิดอยู่ข้างล่างแต่ต้นแบบเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะครับนะปหนึ่งนี่เห็นไหมครับ เนี่ยต้นแบบอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมครับเปิดไปข้างบนเพราะฉะนั้นต้องทำอะไรครับ mirror ครับ M I enter นะครับเลือกวัตถุนะครับพอใจแล้ว enter กำหนดจุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็คลิกจุดที่สองนะครับเราต้องการลบวัตถุเดิมตอบ yes ครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ move ครับปึ๊บ มาติดริมเสาด้านนี้นี่เรียบร้อยนะครับนะอ่ะกลับไปดูเหมือนยังเนี่ยเหมือนเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นป สี่นะครับป สี่เนี่ยนะครับมีปัญหาตรงที่ว่าเขาจะมีอะไรมาก่อนมีผนังห้องน้ำมาก่อนเราก็ยังไม่ต้องใส่นะครับนะเรา copy นี่มาก่อนนะครับ copy ป หนึ่งมาก่อนสัญลักษณ์ป หนึ่งมาก่อนนะครับปึ๊บนะเอามาวางปึ๊บป หนึ่ง ติ้งนองนะครับตอนนี้นักเรียนได้ป หนึ่งป สองป สามแล้วนะครับเหลือป สี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บงานป สี่เนี่ยมันเป็นห้องน้ำเราต้องใส่ใส่ผนังห้องน้ำก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะโอเค พอใส่ประตูเสร็จแล้วนะครับนะต่อมาเดี๋ยวครูจะพาใส่อะไรต่อใส่ผนังก็โทษใส่หน้าต่างก่อนนะครับเดี๋ยวผนังจะมาอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้จะเป็นเรื่องประตูกับหน้าต่างที่เอามาวางลงตำแหน่งนะครับอ่ะไปดูมีหน้าต่างอะไรบ้างอ่ะนสามอ่ะนสองง่ายนี่นสองง่ายนักเรียนดูโอ้นสองกับนหนึ่งง่ายก็คืออะไรครับมันติดเสาเนาะมันติดเสาหยิบมาใส่ก่อนเลยดีกว่านะครับนะโอเค นะครับนหนึ่งนะครับ copy มาก่อนเลยนะครับทั้งชุดปุ๊บจับมุมนี้เลยนะครับคลิกนะครับแล้วก็มาวางเลยนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับปั้งง่ายเลยนะครับนะ copy อีกครับปุ๊บ เราไม่ copy ได้ไหมอ่ะ mirror เลย M I enter นะครับเลือกวัตถุนะครับหน้าต่างอันนึงสัญลักษณ์อันนึงแล้วครูจะจับตรงนี้นะครับ mid point ตรงนี้ shift ค้างเมาส์ขวาเลือก mid point นะครับปุ๊บเลือกปุ๊บแล้วก็กดลงมาลากเมาส์ลงมานะครับนะแล้วก็บังคับ เอฟ แปด นะครับแล้วก็คลิกแล้วก็ตอบ no แบบนี้เรียบร้อยต่อมาเป็นอะไรครับนสอง copy นสองมาครับปุ๊บ แบบนี้นะครับกด เอฟ แปด ไปวางครับ ไปวางไปวางปึ๊บแบบนี้ ปึ้งแบบนี้ทำวิธีเดียวกันครับ mirror ครับ M I ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับนะ mid point ปังนะครับบังคับ เอฟ แปด ปังเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับเข้าไปดูอีกที มีอะไรอีกอ่านห้านะครับนสามนี่นสามนี่ยังไงนักเรียนเห็นเห็นลักษณะนี้นักเรียนรู้เลยว่ามันทำไมของอยู่ส่วนไหนของผนัง กึ่งกลางของผนังนะครับกึ่งกลางระหว่างเสานะครับนะอันนี้ก็กึ่งกลางเหมือนกันอ่ะเอาอะไรก่อนเอาห้าก่อนดีกว่านะครับ เอานห้าก่อนนะครับนห้าบานกระทุ้งนะครับ copy มาก่อนเลยปึ๊บนะครับนะกึ่งกลางไหมอ่ะกึ่งกลางอยู่นี่นะครับนะกด เอฟ แปด มาวางใกล้ๆก่อนครับถ้าไม่มั่นใจวางใกล้ๆก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยเราหากึ่งกลางของเลขสองใช่ไหมครับของสองระยะสองใช่ไหมครับทำทำได้ยังไงบ้างเลือก mid point ก็ได้หรือ offset มาหนึ่งก็ได้นะครับแต่เอาชัวร์ที่เราเคยใช้ก็คือ mid point นะครับเข้าคำสั่ง polyline ครับ พี แอล enter Shift ค้างที่คีย์บอร์ดเมาส์ขวาหนึ่งทีเลือก mid point นะครับแล้วก็เลือกเส้นลงมาแบบนี้บังคับ เอฟ แปด นะครับโอ้ยวางแม่นมากเลยอย่างนี้นะครับพอดีอยู่แล้วนะครับ move เลยครับคำสั่ง move ลงมาให้สัมผัสเลยครับปั๊บ เรียบร้อยนะครับเส้นไหนไม่ใช้ลบทิ้งครับเรียบร้อยต่อมาเรารู้นี่นะครับนสามจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับจะอยู่ฝั่งนี้อ่ะเราลากเส้นเส้นกึ่งกลางไว้ก่อนเลย พี แอล polyline นะครับ enter shift ค้างที่คีย์บอร์ดเมาส์ขวาหนึ่งทีนะครับ mid point นะครับปึ๊บแล้วก็ล็อกมานักเรียนครับ ที่ครูทำ shift นู่น shift นั่น shift นี่อะไรเนี่ยนะครับนักเรียนถ้านักเรียนไม่ชอบแบบนี้นะครับให้เรียนตั้งล็อกไว้เลยนะครับมาที่ตัวข้างล่างนะครับสอนหลายรอบละ setting นะครับเอาเมาส์มาที่ไอตัวแท็บ menu bar ข้างล่างนะครับเรียก setting นะครับเลือก object snap แล้วก็ล็อกไว้ที่ end point mid point นะครับที่เราใช้ประจำแล้วก็ตอบโอเคไปนะครับนะคราวนี้สมมุติว่าครูจะครูจะลากตรงนี้ polyline กึ่งกลางตรงนี้นะครับครูก็ต้องสั่ง polyline enter นะครับปุ๊บเห็นไหมครับมันก็มา mid point แบบนี้นะครับโอเคเอานสามนะครับผม copy มานะครับ copy เฉพาะตัวหน้าต่างมานะครับมัน mid point อยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่ะอันนี้ไม่ mid point นะครับอันนี้มันไม่มิดนะครับนะพอไม่มิดนักเรียนทำไงครับนักเรียนปลด เอฟ เก้า ครับ แล้วเมื่อกี้เราล็อก mid point ไว้อยู่แล้วเห็นไหมครับมันก็จะมาล็อกให้เราแบบนี้คลิกมาเลยครับแล้วก็ปลด เอฟ แปด นะครับขยับมานะครับนะก่อนวางนะครับก่อนวางบังคับ เอฟ เก้า อีกทีหนึ่งครับให้ให้มันลง snap ก่อนนะครับให้มันลง snap ก่อนวางแบบนี้เลยครับคลิกนะครับพอใจรับ enter หนึ่งทีจบคำสั่งไป rotate ครับ R O enter นะครับเลือกวัตถุนะครับแล้วก็ เข้าไป mid point แบบนี้เหมือนเดิมนะครับคลิกไปนะครับแล้วก็หมุนครับหมุนตุ๊ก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 แบบนี้ล็อก เอฟ แปด ครับ เห็นไหมครับพอล็อก เอฟ แปด ปุ๊บจะไปทิศทางตามแนวแกนที่เราต้องการนะครับแล้วก็ทำไมครับคลิกเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ move ครับ แล้วก็เลือกอะไรครับ mid point อีกแต่คราวนี้เลือกด้านนี้นะครับเลือกด้านหน้านะครับด้านนอกนี่นะครับนะเลือก mid point ปึ้งนะครับแล้วก็ปลด เอฟ แปด ครับแล้วก็มาวางครับ โทษครับผมเลือกด้านในดีกว่า move นะครับนะ เอฟ แปด นะครับแล้วก็มาแบบนี้วางเห็นไหมครับนักเรียนดูอ่าตรงนี้น่าสนใจถ้านักเรียนเผลอเนี่ยนะครับมันล็อกที่ mid point ไว้ไอ้ mid point เนี่ยมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้นะครับแต่พอเข้าโปรแกรมซูมหน้าจอเนี่ยเส้นมันจะหายบางเส้นนะครับนะถ้าคลิกมั่วซั่วดูดีๆนะถ้าคลิกมั่วซั่วมันจะไปอยู่ที่ปลายปลายเส้น สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสีเหลืองที่นักเรียนเห็นอยู่ซ้ายมือเนี่ยนะครับตรงตรงเมื่อกี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นนะจะไปอยู่ตรงนี้นะดูนะครูครูจะแกล้งคลิกเลยนะครับหนึ่งสองสามเห็นไหมครับมันไปตรงนั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรต้องตั้งสตินิดนึง move นะครับเอาใหม่นะครับเลือก mid point พอมาถึงตรงนี้นะครับปลดเลยปลด เอฟ สาม นะครับเพราะมันลง snap อยู่แล้วมันจะลงแบบนี้กึ่งเรียบร้อย นะครับอยู่บนแนวนะครับนักเรียนรู้ดูได้เลยนะครับว่า แนวเสาเนี่ยแนวริมเสาเนี่ยกับแนววงกลมมันจะตรงกันเลยเห็นไหมครับตรงกันนะครับอ่ะโอเคหน้าต่างนสามอีกบานหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย ดูในแบบซิหน้าต่างนอสามอีกบานหนึ่งคืออยู่บนผนังตัวนี้นะครับอยู่บนผนังตัวนี้ แต่เจ้าผนังตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงที่มันออกมามันยื่นออกมาจากแนวเสานะครับยื่นออกมาเท่าไหร่ล่ะไปดูซิ ยื่นออกมาแปดสิบนะครับอ่ะแปดสิบเนี่ยนะครับเราไม่แน่ใจว่าแปดสิบเนี่ยคือแปดสิบด้านในหรือแปดสิบด้านนอกความหมายคือ จากกึ่งกลางเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยแปดสิบ แปดสิบเซนหรือ หรือถึงข้างนอกเนี่ยแปดสิบเซนเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้แต่ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับนะเราเนี่ยแหละเราเนี่ยแหละหมายถึงนักเรียนเนี่ยแหละสามารถกำหนดได้เองเลยถ้าแบบมาแบบนี้นะครับว่าระยะมันไม่เคลียร์เราเนี่ยแหละสามารถกำหนดได้เองนะครับอ่ะโอเค กลับมาที่ AutoCAD นะครับปึ๊บผม offset มาก่อนโอ้ enter เราต้องการแปดสิบใช่ไหมครับพิมพ์จุดแปด enter ถ้านักเรียนอยากให้บ้านกว้างเพิ่มอีกสิบเซนนักเรียนก็ต้องสร้างผนังข้างนอก นะครับแต่ถ้านักเรียนบอกว่าอยากให้บ้านแคบลงไปสิบเซนนักเรียนก็ต้องสร้างผนังข้างในนะครับวิธีการนะครับนะผม copy copy ตัวนี้ดีกว่า เพราะมันมันลง snap ไว้แล้วนะครับนะ copy ตัวนี้นะครับเมาส์ขวา คลิกจุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็เอามาวางนะครับเสร็จปุ๊บวางแบบนี้ได้เลยไหมครับไม่ได้นะครับต้อง rotate ก่อน อาร์ โอ นะครับนะ ปุ๊บ แบบนี้นะครับแล้วก็ move ครับ จับตัวนี้นะครับปุ๊บนักเรียนเห็นไหมครับพอมันลง snap ไว้แล้วเนี่ยอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับนี่เรียบร้อยนะครับจบละ อันนี้จบจริงนะครับนะ เหลืออะไรครับลบเส้นล่างพวกนี้ทิ้งนะครับเอาไอ้นี่มาครับ สัญลักษณ์นอสามมาปึ๊บ วางครับ วางไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาจัดทีหลังปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยตอนนี้นะครับนักเรียนบ้านนักเรียนนี่ใกล้มากเลยนะครับใกล้แบบสุดๆแล้วนะครับเหลือแค่อะไรครับใส่อะไรครับใส่ผนังนะครับนะใส่ผนังเท่านั้นเองอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ครูจะตัดจบตรงนี้นะครับก็แสดงว่านักเรียนทำอะไรไปแล้วนะครับใส่ตำแหน่งประตูกับหน้าต่างไปแล้วนะครับคลิปหน้ามาใส่ผนังนะครับนะและบ้านก็จะค่อยๆประกอบร่างประกอบร่าง นักเรียนสังเกตสิครับคลิปละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครูทำไปอธิบายไปแต่ถ้าเกิดนักเรียนทำด้วยตัวนักเรียนเองแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายนะครับแล้วนักเรียนคล่องนักเรียนเก่งนะครับนักเรียนก็จะทำไวขึ้นและถูกต้องมากขึ้นตอนนี้ขออย่างเดียวนะครับขอให้ฝึกฝนนะครับนะโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ